สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test นะครับตัวเซลล์แบตเตอรี่นะครับจาก Liitokala เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับที่ เขาออกมานะครับ นี่เป็นขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับเรามาดูแพ็กเกจกันนะครับแพ็คมาอย่างดีนะครับ เป็นแบตที่ผมจะเลือกมาใช้กับงานลำโพงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ผู้ขาย cer มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ สี่จุดแปด แอมป์อนั่นแหละครับ เห็นไหมครับแพ็คมาอย่างดีนะครับ เป็นแบตที่ made in China นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเคยใช้มานะครับ ราคามันสมเหตุสมผลที่จะเอามาใช้กับงานลำโพงนะครับไม่แพงมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าการเลือกแบตมาใช้นะครับบางทีถ้าเกิดเราเลือกรุ่นแบรนด์ดังๆมากๆนะครับ ลูกค้าก็เข้าไม่ถึงนะครับเนื่องจากราคามันค่อนข้างที่จะแพงแต่ถ้าเราเลือกในระดับกลางๆนะครับผมคิดว่าแบรนด์นี้เป็นเป็นอาจจะเป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม ด้วยครับ เพราะว่าเท่าที่ผม test มาหลายๆรุ่นของเขาเนี่ยความจุเขา ตรงหมดครับแล้วก็มีประสิทธิมามีประสิทธิภาพในการจ่ายกระแสที่ค่อนข้างดีด้วยครับ นี่นะครับ Li สี่แปด S นะครับรุ่นนี้นะครับ cer มาที่ สี่แปด สี่จุดแปด แอมป์ หรือ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เป็นตัวย่อของเขาครับ เอ็น ซี อาร์ นะครับ N ก็นิกเกิลนะครับ C ก็โคบอล R ก็ย่อมาจาก Rechargeable สามารถชาร์จได้นะครับ อ่า อันนี้ที่ก้อนแบตไม่ได้เขียน อัตรา discharge ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับแต่เท่าที่ดูจากเว็บเขาเขาบอก discharge ได้ต่อเนื่องถึง สิบห้า แอมป์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้มี คิว อาร์ code มานะครับ อืมโอเคเดี๋ยวผมจะไปชาร์จให้เต็มนะครับหน้าตาดูมาค่อนข้างดูดีนะครับ แพ็คมาดีนะครับ มาโดยลูกสีเขียวนะครับรุ่นนี้นะครับมันจะมีสีเหลืองนะครับ ที่ผมเคยใช้นะครับ Li ห้าสิบ อี ก็มีนะครับ สี่แปด S อย่างเงี้ยก็มีนะครับ จะต่างกันอยู่ที่ความจุนิดหน่อยนะครับแต่ว่า อัตรา discharge เขาจะต่างกันหน่อยนะครับ อืมโอเคเดี๋ยวผมไป test กันเลยครับเดี๋ยวผมจะไปชาร์จให้เต็ม สี่จุดสอง โวลต์ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา test กันครับ นี่ครับใหม่เอี่ยมนะครับแพ็คมาอย่างดีครับ โอเค โอเคครับมาเริ่มต้นนะครับด้วยน้ำหนักนะครับ ส่วนขนาดผมจะไม่ได้บอกไม่ได้วัดให้แล้วครับเพราะว่า สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มันก็บอกขนาดแล้วครับเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ด นะครับมิลลิเมตร นี่ครับความกว้างนะครับ เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับมันก็กลายมาเป็นรหัส สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้เรามาดูน้ำหนักกันครับ น่าจะต้องระดับ เกือบเจ็ดสิบกรัมนะครับนี่นะครับ ถ้าความจุประมาณ สี่พันแปดร้อย นี่ก็จะประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดสิบกรัมนะครับถ้า ห้าพัน ก็จะประมาณ เจ็ดสิบสอง หรือ เจ็ดสิบสี่นะครับ นี่ครับ ประมาณ นี่ครับ หกสิบหก กรัมได้ครับ ถ้าเป็นขนาดที่ ห้าพัน เขาก็จะ หนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เท่าที่ผมเคย test นะครับ เรื่องน้ำหนักนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ step แรกนะครับ ผมจะมา test ความจุกันนะครับ โดยจะต้องตั้ง การคาย ประจุนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่ง แอมป์นะครับ หรือประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ซี โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งที่ หนึ่ง แอมป์เลยนะครับ ก่อนที่จะ test นะครับ ขออนุญาตเคลียร์ค่าเก่าๆที่ค้างอยู่ออกก่อนนะครับ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะตั้ง นี่ครับ การคายกระแสอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์นะครับ เพื่อ test ความจุนะครับ การ test ความจุนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะนิยม test กันอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า ซี นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่ cer เอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ หนึ่ง แอมป์นะครับ อันนี้เป็นแรงดันของแบตนะครับ ก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกด test เลยนะครับ ตั้ง cut off ที่ สองจุดห้า นะครับ อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ หลายชั่วโมงเลยนะครับ อาจจะสัก สี่ห้า ชั่วโมงได้ครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้าม step นี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้พัดลมจะไม่หมุนนะครับ เพราะว่ากระแสมันค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้ามัน สามสี่ แอมป์เมื่อไหร่กระแสพัดลมผมจะหมุนนะครับ เพื่อระบายความร้อนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับผม อันนี้เป็น step แรกนะครับ test ความจุครับ ครับสำหรับตอนนี้เครื่องก็ตัดไปแล้วนะครับ ตั้ง cut off ที่ สองจุดห้า นะครับ ก็มันตัดไปแล้วก็ตอนนี้แรงดันจะเหลือที่ สองจุดแปด โวลต์นะครับ มันก็จะปรับตัวกลับมา ครับพยายามจะกลับมาที่ สาม โวลต์โดยประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ความจุออกมาอยู่ที่ ดูนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิแอมป์อนะครับ สเปค cer ไว้ สี่พันแปดร้อย นะครับ ถือว่าใกล้เคียงมากๆครับ ดี โอ ดี ราวๆสักเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นแบตที่ความจุออกมาค่อนข้างตรงมากๆครับ ใกล้เคียงสเปคมากนะครับ โอเคครับ ความจุถือว่าทำออกมาได้ในระดับที่ผ่านครับ สเปคที่ cer มาก็ตรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไป test เอ่อ continue discharge ต่อนะครับ ว่าสูงสุดเท่าไหร่ครับ ใน step ต่อไปครับ ครับสำหรับ step ที่สองนะครับ ผมก็จะทำการ test max continue discharge ของเขานะครับ ผมจะ step นี้นะครับ ผมจะขยับ discharge ไปที่นะครับสิบ แอมป์เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้ง cut off ไว้ที่ สองจุดห้า ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยนะครับ ตอนนี้แรงดันอ่าตัวนี้ยังชาร์จไม่เต็มนะครับ ประมาณอยู่ประมาณสัก สี่จุดศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ จริงๆมันจะไปเต็มอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง นะครับ เกือบ สี่จุดสอง แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถ test discharge ได้นะครับ discharge ผมจะ test continue discharge ที่ สิบ แอมป์นี่อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็เพียงพอที่จะรู้ว่ามัน discharge ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ ไม่จำเป็นจนต้อง test จนหมดนะครับ ส่วน step การ test capacity ผม test ผ่านมาแล้วนะครับ อ่ะมาเลยครับ มาดูที่ discharge สิบ แอมป์ก่อนครับ ปึ๊บ ตอนนี้พัดลมติดนะครับ ดู current นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ current discharge อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ อ่ามาดู internal resistance ครับ ค่อนข้างน้อยนะครับ แค่ประมาณ ไม่ถึง สิบ มิลลิโอห์มนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ ที่ สิบ แอมป์นะครับ ดูนี้นะครับ internal resistance นะครับ นี่ครับแบต resistance นะครับ ประมาณ สิบ มิลลิโอห์มเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะ test ไปสัก หนึ่ง นาทีนะครับผม สิบ แอมป์นะครับ จ่ายได้นะครับ step แรกนะครับ step นี้นะครับ สิบ แอมป์จ่ายได้ครับ test ต่อไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ ต่อเนื่องไปแล้วที่ประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดวิ ห้าสิบแปดวิ โอเคครับ ตอนนี้ สิบ แอมป์ทำได้นะครับ สิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดนะครับ ผมจะ pause ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะขยับ step test ไปอีกสัก สิบห้า แอมป์นะครับ ความจุของเขา สี่จุดแปด นะครับ ตอนนี้ผม test อยู่ที่ สอง ซี ประมาณ สอง ซี กว่าๆนะครับ หรือประมาณ สอง เท่าของความจุเนี่ย สิบ แอมป์มันทำได้นะครับ อ่า เดี๋ยวขยับไปลองสัก สิบห้า นะครับ ถ้า สิบห้า ผ่านเนี่ยก็ จริงๆแล้ว สิบ แอมป์ก็ผมก็ถือว่ามันใช้งานกับงานลำโพงได้อย่างสบายๆแล้วครับ หนึ่งก้อนเนี่ยจ่ายได้สัก สอง ซี หรือ สอง เท่าแล้ว สิบ แอมป์ของความจุของมัน นะครับ มันก็สามารถใช้ได้สบายๆแล้วนะครับ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ อ่า เดี๋ยวมา test ที่ สิบห้า แอมป์ต่อนะครับ ลองดูนะครับ ทำได้ไหม สิบห้า แอมป์ก็ยังทำได้นะครับ เห็นไหมครับ current นะครับ อ่า test ไปต่ออีกหนึ่งนาทีนะครับ ดูอุณหภูมิแบตตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้า องศานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะต่อไปอีกหนึ่งนาทีนะครับ แบต resistance ก็ยังอยู่ประมาณสัก สิบ มิลลิโอห์มนะครับ ถือว่าค่อนข้าง โอเคครับ ตรงนี้จะครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ คือการ test continue discharge เนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง test จนหมดก็ได้ครับ มันเพียงพอที่จะรู้สักสักประมาณหนึ่งนาที สองนาทีนะครับ แล้วเครื่องเนี่ยไม่ตัดนะครับ ระบบเนี่ยมันไม่ตัดแบตไม่ตัดเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแบตตรงนี้จ่ายได้แน่ๆครับจ่ายต่อเนื่องได้แน่ๆเลย สิบห้า แอมป์นะครับ นั่นแสดงว่าประมาณ สาม เท่าของตัวมันเองก็ยังไม่ตัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไปอีกไปสัก ยี่สิบ นะครับ จะได้ไหมนะครับ อ่าผม pause แล้วครับ อ่ะไปที่ ยี่สิบ นะครับ มาดูนะครับ จะไหวไหมเนาะยี่สิบ นะครับ คือเขาเตือนไว้แค่ สิบห้า นะครับ เขาแจ้งมาแค่ สิบห้า นะครับ แต่ว่าผมจะลอง test ไปที่ ยี่สิบ ดูครับ จะไหวไหมนะครับ เรามาดูกันครับ ไหวไม่ไหวไม่เป็นไรครับ ถ้าเกินสเปคก็ถือว่าเยี่ยมครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เหลือเฟือแล้วครับแค่ สิบห้า แอมป์นี้ มาดูนะครับ ก็ยังได้นะครับผม เห็นไหมครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ current นะครับ current คือตัวเขียวนะครับ วิ่งอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์แต่คราวนี้พอผม discharge สูงๆซึ่งมันเกินสเปคเขาเนี่ยผมจะต้องดูเรื่องอุณหภูมินิดนึงนะครับ จะไม่ให้มันเกินไปสัก ห้าสิบเนี่ยผมจะไม่ให้เกินไปละ ผมก็จะหยุดละนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นสูงมากนะครับ อุณหภูมิเนี่ยครับ ตัวสายเข็มวัด นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบแปด สามสิบเก้านะครับ ผมจะจ่ายต่อเนื่องไปสักหนึ่งนาที อีกสักประมาณหนึ่งนาทีดูนะครับ คือเกือบ ยี่สิบ นะครับ เกือบทำได้อาจจะเกือบเกือบไม่ถึงนะครับประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับมันดึงได้เต็มที่ประมาณนี้แหละ นะครับก็ถือว่า โคตรจะเจ๋งเลยครับผม นี่ครับต่อเนื่องไปสักได้สักราวๆหนึ่งนาทีนะครับผมขอหยุดแล้วครับผม นะครับอุณหภูมิแบตก็อยู่ประมาณสักสามเก้าสี่สิบนะครับถือว่าจ่ายต่อเนื่องได้สบายๆครับ โอ้โห ถือว่าถูกใจครับผม ไม่ธรรมดาเลยครับ เอ็น ซี อาร์ นะครับ Liitokala สีเขียวนะครับ Lii สี่แปด S นะครับถือว่าไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้ครับ discharge ได้ถูกใจมากครับ ใช้กับงานลำโพงนี่เหลือๆครับผม โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาย ดี ไอ วาย นะครับสายงานโมแบตเตอรี่ลำโพงนะครับ สำหรับผมนะครับรุ่นนี้ครับ Liitokala Lii สี่แปด S ครับ โฉมปีนี้นะครับ discharge ได้ถูกใจครับความจุรับได้เลยครับ ใกล้เคียงสเปคมากๆครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับ